นะคะ ตั๊กเป็นฝ่ายส่งเสริม ของบริษัท KUN Gogo Network นะคะ วันนี้เรามาพามาชมสวนพี่ดอกรัก ที่อยู่บึงสามัคคีนะคะ คือเป็นเกษตรกรรุ่นแรกที่เข้าร่วมโครงการกับบริษัท ตอนนี้สวนพี่ดอกรักมี ที่ปลูกมาแล้วโกโก้อายุ 2 ปี 8 เดือน เก็บผลผลิตไปแล้ว 13 รอบ รอบนี้ที่จะตัดแกคำนวณคร่าวๆว่าจะตัดประมาณวันที่ 20 รอบนี้รอบที่ 14 แล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพามานับลูกกัน เอาแค่เฉลี่ยเนาะว่าได้ประมาณเท่าไหร่ เดี๋ยวเริ่มนับเลยเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10กิ่งเดียวนะคะ10แล้วนะ11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24อ่ะ24และอันนี้กิ่งที่2 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 45แล้วนะอ่ะ3กิ่งแล้ว45 46 47 48 49 50 51 52อ่ะอันนี้กิ่งที่4 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 63กิ่งที่5มา อันนี้อีกต้นอันนี้ก็ต้นเดียวกันแต่ว่าคือเขาอยู่คู่กันเมื่อกี้เท่าไหร่แล้วนะ
65
65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75อันนี้ตักไม่ได้นับลูกเล็กนะตักนับลูกใหญ่ๆนะ75ตื่นเต้น76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 90นู่นอีก91 92 93 94 94มา95 96 97 98 99 100โอ้โห100ยังไม่ได้นับข้างล่างอีกนะ100 100แล้วนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20อ่ะ20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36โอ้โหนู่นอีกอ่ะ37 38 39อ่ะ39แล้วพอลูกเล็กไม่ต้องนับ39มาโคนอีกนะคะโคนต้นอีก39นะโคนต้น40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 50มานี่51 52 53 54 55 56 57 58 อีนี่ยังไม่ได้นับ59 60 160ลูกค่ะทั้งหมดต้นเนี้ย
โอ้โห
160 ลูก
ถ้าถั่วที่เฉลี่ยครึ่งกิโลเท่าไหร่นะ
160ก็หารหาตีซะว่า2ลูก1กิโล160ก็8 2 16ก็ 80กิโล
80 นะ
เนี่ยแค่รอบนี้นะคะอันนี้คือรอบหลังนะที่ว่ารอบแรกคือ20กิโลต่อต้นต่อปีมันผ่านไปแล้วอันนี้คือรอบหลังอีกนี่80กิโล80กิโลไปคูณกิโลที่เรารับซื้ออยู่ปัจจุบัน25 บาท
อือฮึ
เดี๋ยวคูณเลยแล้วกันตกเลข80กิโลคูณ25 2เท่าไหร่นะ 2,000 บาท
ต่อต้น
ต่อต้น
เฉพาะต้นนี้เนาะ
เฉพาะต้นนี้นะคะอันนี้แค่ต้นเดียวนะ
ถ้า
แล้วเราลองคูณดิลองคูณไปดิ
คร้อยต้นด้วยนะ
100ต้น คูณ100ต้น 200,000แค่ 200,000เองไร่เดียวแค่ 200,000เอง
เนาะมันเป็นไปได้เนาะสำหรับโกโก้
โกโก้เป็นพืชทางรอดเลยนะคะไม่ใช่ทางเลือกไม่ใช่ พืชเศรษฐกิจแล้วคือมันเป็นทางรอดของเกษตรกรแล้วตอนเนี้ย
โอเค
ก็อยาก เชิญชวนให้ทุกคนมาดูงานที่แปลงสวนของพี่ดอกรักถ้าใครสนใจก็ ติดต่อหาพี่มนพี่ออนหาตักได้ตักก็พามาดูได้คือก่อนจะตัดสินใจก็อยากให้มาดู สวนก่อนมาดูให้เห็นความมั่นใจก่อนว่ามันไอโกโก้ที่เขาเก็บผลผลิตไปแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงมาดูโรงงานว่าตอนเนี้ย โรงงานของเราบริษัทของเรามีอะไรผลิตขายบ้างแล้วจะได้มั่นใจค่ะโอเคค่ะบ๊ายบาย